เอาละครับทุกคนก่อนจะไปรับชมคลิปนี้วันนี้เนี่ยผมมีอะไรดีๆจะมาแนะนำนั่นก็คือร้าน Bubble Shop นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบริการเติมเกมต่างๆครบจบในร้านเดียวในราคาที่ถูกปลอดภัยและคุ้มค่ามากนะครับบริการกดผลปีศาจ Blox Fruits และบริการกดผลปีศาจ King Legacy นะครับผมและยังมีขาย ID เกม Blox Fruits กับ King Legacy ราคาเริ่มต้นเพียง 50 บาท Bubble Shop นะครับผมบริการต่างๆครบจบในร้านเดียวได้แล้วที่ Bubble Shop ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับก็อยู่ผม PeaKer Gamer อีกแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมาหาโค้ด Roblox ฟรีนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือ map นี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่ามันคือ map อะไรนะครับผม โอเคนะผม map ที่เราจะเข้าไปเล่นนะครับผมก็คือ map นี้เลยนะครับผมฟรี item นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยละกัน เอาล่ะคุณผู้ชมเราตัดมาในเกมกันอีกรอบนะครับเข้ามาก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เดินไปที่โค้ดกันเลยละกันเนาะ โอเค โค้ดนะครับผมก็จะมีหลากหลายโค้ดเลยนะครับผมเดี๋ยวมาตรงแรกก่อนละกัน เหมือนจะเป็นโค้ด item อะไรสักอย่างนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ละกันเนาะ ทุกคนก็ลองเอาไปใส่ดูนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูโค้ดอื่นกันบ้างนะว่าจะมีโค้ดไหนอีกนะ นี่เลยเรามาตรงนี้เลยนะครับเป็น ว้าวเป็นกระเป๋าด้วย โคตรเท่เลยทุกคน นี่นะครับก็สามารถเอาไปใส่กันได้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นโค้ดไว้ให้เนาะโอเค มาดูฝั่งนี้กันบ้างสิ โอเคเราลองไปเดินดูแมปตรงอื่นบ้างว่าจะมี โค้ดไหนอีก ตรงนี้เหมือนจะไม่ใช่โค้ดหรือเปล่าเหมือนหรือว่าเป็นโค้ดนะ โอ้มีกีตาร์ด้วย น่าจะเป็นโค้ดนะหรือเปล่านะ ก็ลองเอาไปใส่กันดูนะครับคุณผู้ชม ได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับ ถึงตรงนี้แล้วนะก็ใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมฝากกดเข้ามากันรัวๆเลยนะครับ โอเคเราไปต่อกันที่อื่นเลยแล้วกันว่าจะมีตรงไหนอีกนะ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ ผมก็ไม่รู้นะโอเคมีตรงอื่นอีกไหมอ่ะเดี๋ยวขอไปทัวร์ดูหน่อยสิ ตรงนี้เป็นอีเวนต์ เหมือนจะไม่เกี่ยวกับโค้ดแล้วนะ ตรงนี้อะไรอ่ะ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวหรือเปล่า Roblox ฟรี item ไหนเข้าไปดูซิ จะมี item code ให้หรือเปล่านะอันนี้เหมือนจะไม่ใช่นะ เหมือนจะมีแค่ตรงเดียวนะครับผมที่เป็นโค้ดให้ใส่นะ เหมือนตรงนี้จะไม่ใช่โค้ดนะครับ โอเค ก็น่าจะมีแค่นี้แหละนะทุกคน ที่เป็นโค้ดที่สามารถใส่ได้ ตรงนี้ใช่โค้ดไหมอ่ะ ตรงนี้ก็ไม่ใช่โค้ดนะ เหมือนจะมีแค่ตรงนู้นตรงเดียวนะครับ ที่เป็นโค้ดนะ ตรงนี้แหละครับที่เป็นโค้ดนะ ก็เหมือนจะมีแค่ตรงนี้ตรงเดียวนะครับ ก็จะเขียนข้างบนเลยนะครับ ป้ายนะ เป็นโค้ดนะครับผม แล้วก็เดินเข้าไปดูได้นะ ก็ใครถ้าเห็นไม่ชัดนะครับผมก็สามารถเข้ามาเล่นแบบนี้ แล้วก็เดินเข้าไปดูเองได้เลยนะครับ โอเคนะผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมก็ถ้าใครชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็ถ้าครบ 3,000 ซับนะครับผมเดี๋ยวผมจะมีแจกของรางวัลเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับนะฝากกดกันเข้ามารัวๆเลยนะครับโอเคครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆ